วันนี้เป็นวันพิเศษที่เราได้มาพบเจอ ยิ้มของเธอทำให้ใจอบอุ่นเสมอ บางครั้งเราอาจลืมไปว่าใครเคยเดินผ่านชีวิต แต่ชื่อของเพื่อนไม่เคยลบเลือนจากความคิดต้องพร้อมกัน สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนรัก ขอให้วันนี้เต็มไปด้วยความสุขนะ แม้กาลเวลาจะพาเรื่องราวจางหาย แต่มิตรภาพของเราจะอยู่ตลอดไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. นี้เป็นวันพิเศษที่เราได้มาพบเจอ ยิ้มของเธอทำให้ใจอบอุ่นเสมอ บางครั้งเราอาจลืมไปว่าใครเคยเดินผ่านชีวิต แต่ชื่อของเพื่อนไม่เคยลบเลือนจากความคิดต้องพร้อมกัน สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนรัก ขอให้วันนี้เต็มไปด้วยความสุขนะ แม้กาลเวลาจะพาเรื่องราวจางหาย แต่มิตรภาพของเราจะอยู่ตลอดไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนรัก ขอให้วันนี้เต็มไปด้วยความสุขนะ แม้กาลเวลาจะพาเรื่องราวจางหาย แต่มิตรภาพของเราจะอยู่ตลอดไป ฉันอาจไม่ได้อยู่ทุกวัน แต่จะอยู่ทุกครั้งที่เธอต้องการ วันเกิดนี้ขอให้ฝันของเธอกลายเป็นจริงดังใจ สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิด มิตรภาพนี้ไม่มีวันเลือนหาย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.